สวัสดีครับ ผมนายอรรถการ อังกูลเกียรติ รหัสนักศึกษา 5401001621139 นะครับ วันนี้ครับผมจะมาสร้างชิ้นงาน SolidWorks ครับ ชื่อชิ้นงานว่าตัวประคองเกียร์หน้าและหลังนะครับ เราเริ่มจากการเปิดโปรแกรม SolidWorks ขึ้นมาก่อนเลยนะครับ ครับ เปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วนะครับ คลิกไปที่ New ครับ Part นะครับ เลือกคำสั่ง Insert Sketch นะครับ เลือกรูปแบบเป็นแบบ Right Plane ครับ ผมจะสร้างเส้น Center Line ออกมานะครับ 1 เส้น แล้วผมมาใช้คำสั่ง Line ครับ Sketch แบบคร่าวๆนะครับ กด A ครับที่คีย์บอร์ดนะครับ เพื่อสร้างส่วนโค้งครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมมาใช้คำสั่ง Smart Dimension ครับ ในการกำหนดขนาดนะครับ ให้ตรงนี้ยาว 10 ครับ หลังจากตรงนี้เป็น 5 นะครับ ตรงนี้ยาว 3.5 ครับ ตรงนี้ 2.5 ครับ 7.5 20 นะครับ ครับ ต่อไปนะครับ ผมมาใช้คำสั่ง revolve ครับ ในการขึ้นรูปนะครับ กดตกลงครับ ต่อไปนะครับ ผมจะทำการสเก็ตต่อครับ เลือกไปที่ Insert Sketch นะครับ Normal to ผมจะสเก็ตเส้นออกมานะครับ กด A นะครับ เพื่อสร้างส่วนโค้งครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมจะกำหนดความสัมพันธ์นะครับ ให้เป็นแบบ vertical ครับ จะได้ตรงกับศูนย์กลางของวงกลมนะครับ และผมก็ใช้คำสั่ง Smart Dimension ครับ ในการกำหนดขนาดนะครับ ให้ตรงนี้ R เป็น 7.5 ครับ จุดศูนย์กลางห่างกัน 18 ครับ แล้วนะครับ ผมใช้คำสั่ง extrude cut ครับ เพื่อทำการตัดชิ้นงานลงไปนะครับ เป็นระยะทาง 5 มิลลิเมตรครับ extrude cut นะครับ เปลี่ยนเป็น 5 มิลลิเมตรนะครับ ไปผมเป็นการทำการสเก็ตต่อนะครับ ไปที่คำสั่ง insert sketch นะครับ normal to นะครับ ต่อไปผมจะทำการสเก็ตนะครับ วงกลมครับ ตรงกึ่งกลางนะครับ กำหนดให้ r ครับ เป็น 3 มิลลิเมตรนะครับ แล้วผมก็จะทำการเจาะทะลุนะครับ โดยใช้คำสั่ง extrude cut เช่นเดิมครับ feature นะครับ extrude cut นะครับ เปลี่ยนเป็น through all นะครับ ตกลง ได้เป็นแบบนี้แล้วนะครับ ต่อไปนะครับผมจะสร้างแกนอ้างอิงชั่วคราวนะครับ ไปที่ Tool นะครับ มีไหมครับ ไปที่ View นะครับ แล้วไปที่ Temporary Axis นะครับ จะสร้างแกนชั่วคราวเล็กๆออกมานะครับ แล้วผมมาใช้คำสั่ง Circular Pattern นะครับ การหมุนจะอ้างอิงแกนชั่วคราวนี้นะครับ มุมตรงนี้นะครับเป็น 360 ครับ หาร 3 นะครับ และสิ่งที่ผมจะทำการคัดลอกนะครับ ก็คืออันนี้ครับ เสร็จแล้วกดตกลง ได้เป็นแบบนี้แล้วนะครับ ต่อไปนะครับผมจะเซาะร่องริมครับ บริเวณรูกลางของชิ้นงานครับ ใส่คำสั่ง insert sketch นะครับ normal to ไปที่ center ครับ rectangle นะครับ ใช้คำสั่ง smart dimension ครับกำหนดให้ด้านนี้ยาว 5 ครับ ด้านนี้ยาว 2.5 ครับ อ๋อ ขอไปครับ ด้านนี้ก็ยาว 5 เหมือนกันครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมจะทำการ extrude cut ครับ เป็นการเจาะทะลุนะครับ through all ตกลงครับ ต่อไปครับ ผมจะทำการ fillet ครับ กับร่องที่ผมได้เจาะมาทั้งหมดนะครับ โดยให้มีค่ารัศมีนะครับ 0.25 ครับ ไปที่ fillet นะครับ เปลี่ยนรัศมีเป็น 0.25 ครับ เลือกในส่วนของบริเวณรูที่ทำการเจาะนะครับ เสร็จแล้วคลิกตกลงครับ ต่อไปนะครับ ผมจะใช้คำสั่ง shell ครับ โดยให้มีความหนาเท่ากับ 1 มิลลิเมตรครับ ไปที่ shell นะครับ คือเป็นการทำให้งานกลวงนั่นเองครับ เลือกความหนานะครับ 1 มิลลิเมตรครับ คลิกในส่วนของพื้นผิวตรงนี้นะครับ กดตกลง ต่อไปผมต้องทำการใส่สีนะครับ ให้กับชิ้นงานครับ ไปที่ Edit Appearance นะครับ เลือกสีครับ กดตกลงนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็ใส่สีเช่นเดียวกันครับ ตกลงครับ เรียบร้อยแล้วครับ ตัวประคองเกียร์ครับ ขอบคุณมากครับ